ค่ะวันนี้พี่แบร์นะคะจะมารีวิว Electric Egg Roller นะคะ ก็เป็นเครื่องนึ่งไข่นะคะ อัตโนมัติ สอง ชั้น ตัวเครื่องประกอบไปด้วยมีฝาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี้ก็แถมมาเป็นเป็นสามารถวางไข่ได้ทั้งหมด เจ็ด ฟองนะคะ ด้านในมีชามสแตนเลสเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะคะทนต่อความร้อนสูง แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นที่ใส่น้ำนะคะสำหรับตอนนึ่ง แล้วก็นี่เลยเราแถมเป็นถ้วยตวงแบบนี้มาให้นะคะ ตัวเขาจะมีเข็มตรงนี้นะคะ เอาไว้เจาะไข่เวลานึ่งไข่ไม่แตกนะคะ ก็สามารถประกอบได้เป็นหนึ่งชั้นนะคะ ใช้งานแบบนี้ได้นะคะหนึ่งชั้นสะดวกสบายมาก หรือว่าถ้าจะประกอบเป็นสองชั้น ก็ใส่ชั้นนี้ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาแบบนี้ ตัวเครื่องของเรานะคะ เป็นถูกหลักมอกนะคะ เป็นปลั๊กสองขาแบบนี้นะคะ แล้วก็แถมเหมือนเดิมนะคะ เป็นสติกเกอร์พี่แบร์น่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็สินค้าของเรารับประกันหนึ่งปี ด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เลยที่สำคัญพี่แบร์มีคู่มือภาษาไทยนะคะ ก็เป็นข้างในมีรายละเอียดนี้นะคะ เข้าใจง่ายนะคะนี่